Godzilla Final Wars เนี่ยหลายคนก็จะเห็นว่ามันมีไคจูปรากฏตัวมากมาย แต่จริงๆมันควรจะมีมากกว่านี้อีกนะ ซึ่งไคจูบางตัวเนี่ยก็ถูกตัดออกไปในขั้นตอนการวางแผนหรือว่าถูกยกเลิก โดยจากข้อมูลที่หามาเนี่ยไคจูหลักที่ไม่ได้ปรากฏตัวใน Godzilla Final War ก็มีบารากอน สาเหตุก็คือไม่ผ่านการคัดเลือก ก่อนเนาะมันไม่ดัง 2 เมกาลอน ถูกมองข้าม แม้ว่าจะเข้าธีม Godzilla Final War ก็ตาม เพราะว่ามันเป็นไคจูที่เหมือนแบบอยู่ในอารยธรรมโบราณอะไรแบบนั้นนะครับ 3 ไทโทซอรัส โดยมีแผนจะใช้มันแทนแมนด้า แต่ก็ไม่ได้รับการยอมรับนะครับ แมนด้าดู cool กว่า 4 ออก้า มันไม่ได้รับเลือก เพราะไม่ใช่ไคจูดั้งเดิม คือพวกเขาต้องการไคจูคลาสสิกยุคโชวะอะไรแบบนั้นเนาะ 5 เมกากิลัส เช่นเดียวกับออก้า ไม่ได้รับการคัดเลือก เพราะไม่ใช่ไคจูดั้งเดิมของแฟรนไชส์ 6 ไบโอแลนเต้ ถูกตัดสินว่าตัวใหญ่เกินไปที่จะจัดการได้ คือถ้าเกิดเอามาอยู่ในสเกล Final War เนี่ยภัยพิบัติมันจะใหญ่เกินไปนะครับ อีกอย่างในต้นฉบับเองเนี่ย มันเหมือนตายเพราะมันอยากตายเองซะมากกว่าไง 7 บัทรามีโอกาสปรากฏตัว เนื่องจากมีการกล่าวถึงการต่อสู้ระหว่างมอทรากับไกกัน แต่ก็ถูกตัดออก 8 เดสโซยาถูกมองว่าแม่งเก่งเกินไป มันเหมือนเป็นไคจูดับบอสนะครับ จึงไม่ได้รับการรับเลือก ไม่งั้นมันจะแย่งซีนไคเซอร์กิโดล่า 9 เจ็ตจากัว ไม่ได้ใส่มาเพราะทางค่ายมองว่าเจ็ตจากัวเนี่ยดูเป็นตัวตลกมากกว่า อารมณ์ประมาณว่าฮีโร่มักจะมาสายทุกครั้งสำหรับการต่อสู้ทุกการต่อสู้นะครับ ก็เลยแบบเรามี godzilla ที่เหมือนแบบเป็นกึ่งๆ anti-hero อยู่แล้ว เลยไม่จำเป็นต้องมีตัวฮีโร่เพิ่มนะครับ มอทราก็มีแล้วด้วย 10 Space Godzilla ไม่ได้ปรากฏตัวเพราะเป็นไคจูนอกโลก เรามีไคจูนอกโลกอยู่แล้วไง อย่างตัว Alien X เนาะ แถมพล็อตหนังในเรื่องไง Alien X เนี่ยไม่เคยเจอไคจูแบบ godzilla มาก่อนนะครับ ดังนั้นจึงไม่ควรจะมีไคจูที่อิงลักษณะ godzilla มาใช้ด้วย และ 11 โมเกล่าไม่เข้ากับเนื้อเรื่อง เพราะมนุษย์ไม่มีหุ่นยนต์ในหนังเรื่องนี้ มีแต่ยานรบนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีข้อจำกัดในงบประมาณด้วย เพราะขนาดจำกัดงบแล้วนะ นี่คือหนัง godzilla ที่ใช้ทุนแพงที่สุดในยุคนั้นนะครับ แล้วก็ต้องพิจารณาต่อความนิยมด้วย บวกกับที่ว่าเขาต้องออกแบบชุดสัตว์ประหลาดใหม่ทั้งหมดนะครับยกเว้นมอทราใช้ดีไซน์เดิมจากภาคโตเกียว SOS